มองกล้อง
เฮ้ยมันเป็นแนวมันเป็นแนวมันเป็นแนวไอ้เหี้ย เอาคุณ
วิดีโออีกอ่ะ วิดีโอ นี่คือสุดหล่อของเรา นี่คือสุดหล่อของเราครับเปิดเพลงให้ฟังเลย เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทีเปียเปียเปีย
นี่นี่ นี่นี่นี่ ไอ้เหี้ย
แล้วเอามีดมาเสียบเลย กูไล่ที
นี่ครับคือสุดหล่อนะครับโอ้โห สุดหล่อสุดหล่อโอ้โห
เพลงเกิดสะดุดนะครับเพลงเกิดสะดุดชั่วคราว
โอ้ หล่อสุดหล่อ หล่อหล่อหล่อ สุดหล่อสุดหล่อของเรานะครับเนี่ย โอ้โหหล่อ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  หล่อ เสร็จแล้ว